ดอกส้มถล่มเมืองมหาชัย ด้านพิธาย้ำซัดหากนั่งแท่นนายก ปัญหาประมงคลี่คลายด้วยสามคอ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย พร้อมคณะ ได้เดินทางมาที่ห้องประชุมสหกรณ์พัฒนาการประมงมหาชัย ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อหารือร่วมกับนายมงคลสุขเจริญคณาประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย นายกำจรมงคลตรีรักษ์ ที่ปรึกษาสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย ดร.วิชาญ ศิริชัยเอกวัฒน์ ที่ปรึกษาสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย นายมงคล มงคลตรีรักษ์ นายกสมาคมการประมงสมุทรสาคร นายกสมาคมการประมงจาก ยี่สิบสอง จังหวัด ผู้แทนภาคเอกชน นายศักดินัย หนุ่มหนู สสพรรคก้าวไกล จังหวัดตราดสสพรรคก้าวไกลสมุทรสาครทั้งสามเขต ตัวแทนพี่น้องชาวประมงทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัดที่มาประชุมร่วมกันในการนำเสนอปัญหาข้อเรียกร้องที่ต้องการให้รัฐบาลชุดใหม่ดำเนินการแก้ไขโดยเฉพาะถ้าหากนายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องการให้ผลักดันการแก้ไขพรก.ประมง และกฎหมายประมงที่ออกมาบังคับใช้ทำให้พี่น้องชาวประมงต้องทนทุกข์มานานกว่า แปด ปี บางคนสูญเสียรายได้ บางคนสูญเสียอาชีพ และบางคนสูญเสียชีวิต พร้อมกันนี้ที่บริเวณด้านล่างหอประชุม ชาวประมงได้มีการสะท้อนปัญหาของชาวประมง ลงบนแผ่นกระดาษแล้วติดที่อวน เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้เห็นว่า อวนผืนนี้คืออวนล้อมปัญหาที่พร้อมจะส่งมอบให้ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้รับไปพิจารณาแก้ไข อาทิปัญหาเรื่องระยะเวลาการทำงาน ปัญหาเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวด และไม่ตรงกับสภาพการจ้างงานที่เป็นจริง ปัญหาแรงงาน ปัญหาค่าแรง ปัญหาขั้นตอนการยื่นขอใช้แรงงาน การซื้อเรือคืน ปัญหาราคาน้ำมัน และปัญหาการปรับเปลี่ยนเครื่องมือทำกิน เป็นต้น ทั้งนี้หลังจากนายพิธาได้รับฟังปัญหานานเกือบสองชั่วโมงแล้ว ก็กล่าวว่า ตนเองทราบดีว่าภาคประมงได้ทนกับปัญหานี้มานานและกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงภาคอุตสาหกรรมต่างๆและอาชีพอื่นๆ บางคนต้องสูญเสียรายได้ไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งการแก้ไขปัญหาภาคประมงต้องทำทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ ไปถึงระดับนานาชาติ และให้ความเชื่อมั่นว่าจะต้องฟื้นฟูอาชีพประมงให้กลับมารุ่งเรือง ควบคู่ไปกับการรักษาทรัพยากรทางทะเลให้สมบูรณ์ นอกจากนี้ตนเองยังมั่นใจว่าปัญหาของพี่น้องชาวประมงจะต้องคลี่คลายไปได้อย่างแน่นอน หากตนได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งปัญหานี้จะลุล่วงสำเร็จขึ้นอยู่กับสามคอ คือ คนมีศักยภาพ ในการแก้ไขปัญหา โครงสร้างของปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ตรงกับสภาพความเป็นจริง และคลังข้อมูลที่ชัดเจน เพื่อนำสู่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง ถูกที่และถูกทาง ขณะที่ทางด้านของนายมงคล สุขเจริญคณา ประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย ได้บอกว่าวันนี้เราได้เชิญนายกสมาคม ประมงทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัดมานำเสนอปัญหาโดยจะมี สาม ระยะคือ ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ซึ่งระยะสั้นของเราก็ เก้าสิบ วัน ต้องทำทันที ยกตัวอย่างเช่น ยกเลิกกฎหมายที่มีปัญหากฎหมายลูก ไม่ว่าประกาศกรม ประกาศกระทรวง คำสั่งกระทรวง พวกนี้ต้องทันที ส่วนระยะกลางก็คือการเสนอกฎหมายในการแก้กฎหมาย อาจจะเป็นออกพรก.ประมงในการที่เราทำมาแล้วนี่ ออกทันที ถ้าออกทันทีเศรษฐกิจมันจะฟื้นทันที แล้วในส่วนของภาพรวมกฎหมายต่างๆ ที่มันมีปัญหาอันนี้เราอยากจะให้คณะทำงานขึ้นมาพิจารณาช่วยกันในการแก้ปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชน ชาวประมงทั้งระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายประมง กฎหมายแรงงาน กฎหมายเจ้าท่า ทุกส่วน เพราะมันมีเกี่ยวพันกันหมดครับ ซึ่งเราคาดว่าถ้ารัฐบาลใหม่ ซึ่งมาจากเสียงพี่น้องประชาชน คงจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอน แต่ถ้ารัฐบาล ที่มานี่อาจจะจัดตั้งรัฐบาลยากหน่อย ก็ไม่เป็นไร เราก็รอได้ ตรงนี้เราก็ให้กำลังใจรัฐบาลใหม่ ที่พยายามจัดตั้งรัฐบาล ความหวังของประชาชน ก็รอตรงนี้อยู่ทุกๆคน โดยตนเชื่อว่าทุกอาชีพรอ ตรงนี้อยู่ ส่วนปัญหาที่จะรีบแก้ปัญหาของชาวประมงอันดับหนึ่งคือกฎหมายประมงต้องแก้ทันที อันดับสองกฎหมายลูก อันดับสามคือเยียวยาฟื้นฟูส่งเสริม ซึ่งมันจะไปอยู่ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ อาชีพประมงก็จะได้กลับคืนมา ตอนนี้ความมั่นใจของพี่น้องประชาชนในอาชีพประมงไม่มีใครมั่นใจ ทุกคนในที่นี้อยากจะเลิกอาชีพประมงกันหมดแล้ว ถ้ากฎหมายนี้ยังอยู่ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม ถ้ากฎหมายนี้ได้แก้ เราก็จะสามารถ จะกลับมาทำอาชีพนี้ได้ ความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศชาติจะกลับคืนมา ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าความมั่นคงทางด้านอาหารโดยเฉพาะอาหารทะเลเราสูญเสียไปแล้ว ตอนนี้เราขาดแคลนอาหารทะเลแล้ว ในการที่เรือประมงในประเทศไม่สามารถจับสัตว์น้ำมาให้ประชาชนคนไทยบริโภคอย่างเพียงพอ ซึ่งแปดปีที่ผ่านมาบริโภคอย่างเพียงพอ ซึ่งแปดปีที่ผ่านมาที่เรารวบรวมสถิติในปีหนึ่งเราสูญเสีย หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท หรือโดยรวมทั้งหมดไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ทั้งนี้หลังจากที่การประชุมหารือร่วมกับพี่น้องชาวประมงได้เสร็จสิ้นลงแล้ว นายพิธาได้ขึ้นรถแห่ไปบริเวณวงเวียนน้ำพุมหาชัย ซึ่งก็เกิดปรากฏการณ์ ด้อมส้ม ถล่มเมือง มีประชาชนไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนมารอรับนายพิธากันอย่างล้นหลาม ซึ่งตลอดทางที่ขบวนรถแห่ผ่านนั้น นายพิธา ก็ได้ยิ้มทักทายปราศัยโบกไม้โบกมือ และทำมือเป็นรูปหัวใจ ส่งให้กับเหล่าแฟนคลับทั้งหลาย ขณะที่บรรดา เอฟ ซี ก็มีสิ่งของมาคอยมอบให้ด้วย และเมื่อผ่านพ้นมาแล้ว นายพิธาได้ขึ้นเวทีปราศัยที่บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สมุทรสาคร เพื่อขอบคุณพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสมุทรสาคร ที่เทคะแนนให้กับพรรคก้าวไกล จนสามารถกวาดที่นั่งสสมาได้ทั้งสามเขต เลือกตั้งแบบยกจังหวัด พร้อมกันนี้ยังกล่าวอย่างเชื่อมั่นว่าขอให้พี่น้องทุกคนไม่ต้องกังวลใจ การจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมจะผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้ ส่วนทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาจะโหวตให้โดยไม่ขัดต่อความต้องการในเสียงส่วนมากของพี่น้องประชาชน ซึ่งทางฝ่ายที่ได้คะแนนข้างมากจะได้จัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน พร้อมกันนี้หากตนเองได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับชาวจังหวัดสมุทรสาครได้เป็นผลแน่นอน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน